กักตัววันสุดท้าย เย้ วันนี้ได้กลับบ้านแล้วคือวันนี้จะได้เหยียบประเทศไทยจริงๆ ได้เหยียบแล้วของจริงนะคะ จากสนามบินมาแล้วเราก็เข้าโรงแรมเลย อยู่ในนี้มา สิบสี่ วัน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการกักตัว yes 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 จะเป็นยังไงนั้นก็มาดูกันเลย
อืม ก็มาดูกันเลยจ้า
ได้ครบไหมเนี่ยครบไหม
เนี่ยครบเนี่ยครบเนี่ย
วัดหน้าหน่อยสิ
อ่ะอ่ะอืม
แกอีกโอ้โห
หลายใบเหลือเกิน เนี่ยเอาจริงปะเพิ่งได้เห็นเพิ่งได้เห็นหน้าตาโรงแรมเลย
เธออยู่ห้องไหน
เห็นแต่คนเราเห็นโรงแรม
เรา แม่มาถ่ายกับแม่
เออไปถ่าย
นู่นห้องนั้นเลย
ห้องต้นมะพร้าวนะ
เออห้องต้นมะพร้าวเลยนะ
ชั้นสอง
เยียบ
ชั้นสาม
ชั้นสอง
ไหนแต่อยู่ชั้นไหน
ชั้นสอง
เอ้ยหนูว่าชั้นชั้นนี้วะ
เออมึงขึ้นอยู่ชั้นไหน
ชั้นสี่
เอาสี่ก็คือสุดเลยนะ
ไม่คือสอง
เอา
เพราะว่าหนูเห็นต้นมะพร้าว
A few moments later.
คือเอาจริงป่ะคือมาถึงครั้งแรกอะแล้วก็แบบเนี่ยครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าตาของโรงแรมว่ามันหน้าตาแบบ
ไม่ได้ออกมาเลยใช่ไหม
Hi everyone, she is my sister โอเนจัง
ฮัลโหล
Hello. Finally I I met her. She is my twin sister in Thailand.
ทำไมกลายเป็น twin ไปแล้วเราเป็น twin ที่อายุห่างกันหนึ่งปีเก้าเดือนอะ
Yeah, and she is my aunt. And the red one, she is my mommy. Okay, I wanna go to seven Eleven. อยากไปเซเว่น
มีข้างหน้านะปากทาง
เอออยากไปเซเว่น
มึงซื้อแต่อย่างไม่เผื่อแผ่เผื่อพี่
ไม่เผื่อไม่เผื่อ
นี้หมดเลยเหรอเนี่ยเออบิ๊กซีอะเปลี่ยนนี้เลย
ไหนไหนบิ๊กซี่บิ๊กซี่อยู่ไหนไหน
แดงขาว
แดงขาว
แปลงร่างเป็น
ทำไมก็เซเลอร์มูนเฉยเลย
อ้าวในหัวเขาจะดิจิมอนนะ ของเซเลอร์มูนมันต้องแบบ
อ๋อ
พลังเต็มท่า makeup อันนี้ต้องแบบแปลงร่างเป็นหมีน้อย อ๋อ อันนี้ฟูจิ ฮะเข้านี่มา เนี่ยต้องกินอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะ มันไม่ไหวนะ เนี่ยเนี่ยแบบมันดูน่ากินอ่ะ แต่แบบต้องกินอย่างเงี้ยทุกวัน
อย่าบูลลี่อาหารญี่ปุ่น
ไม่เป็นไรดิฉันเคยอยู่มาแล้วฉันบูลลี่ได้ เข้าไปอีก อันนี้เราอยู่ชั้นไหนแล้วอะ
ชั้นใต้ดินชั้นจี
ชั้นจีของเซ็นทรัลพระรามสอง ไอคนที่กลับไอคนที่เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นก็งงคืออะไร ไอคนที่อยู่ไทยแล้วออกจาก
ก็งงเหมือนกัน
ก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้ลงมา
น้องไดโนเสาร์ หูใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มาก
เนี่ยเรายืนแล้วเธอไปถ่ายเลย
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง แบบใหญ่มากอ่ะ แฮ่ ฉันชื่อไดโนเสาร์ ทีเล็กสื่อกำลังเกิดเป็นทีเล็กตัวใหญ่ แฮ่ ดูตาฉันสิ อันนี้ อันนี้เหงาไหมสองปีที่เราไม่อยู่
ไม่เหงาเลย เพราะว่ามีน้องชายอยู่
โถ
พี่ต่ายเนี่ยใจร้ายใจร้ายนะไม่ยอมคิดถึงน้องสาวที่น่ารักอย่างเราเลย ค่ะสักพักหนึ่งเราก็เดินเล่นรอบๆเนี่ยแหละว่าชั้นจีเนี่ยเขาเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ทั้งการตกแต่งร้านค้าที่เปิดใหม่แล้วก็ร้านเก่าที่มีการเปลี่ยนที่ตามเหมาะสมอะเนาะ ก็แต่ก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยแหละที่โห เซ็นทรัลพระรามสองนี่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ และจากนั้นนะคะแต่กับแม่แล้วก็คุณป้าเนี่ยก็ไปซื้อขนมปังกัน เพื่อจะกินเป็นมื้อเย็นในตอนนั้น บอกเลยว่าหน้าตานี่น่ากินมากๆเลย วงการอาหารไทยนี่ก็พัฒนาไปเยอะเหมือนกันเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับหนึ่งวันหลังกักตัว สิบสี่ วันของแต่ค่ะ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kathy Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย